กดคลิปแล้วกูจัดคลิปแล้ว
เอายิงพี่หมูก่อน
เดี๋ยวเอาเอสแรงมาช่วยนะฮัลโหล
จะแตกจะแตกพี่หมูจะแตก
ยังไม่มีสตีเนาะ
ยัง
พี่มา
ไม่ใช่ อันนั้นแหละ
ไอ้พี L อะไรอ่ะพี่กูมาที่
ตะกร้าหาย
แฮปปี้เล็กซี่
ไม่เล่นอยู่เซิร์ฟอะไรกันอยู่ตอนเนี้ย
อีโมโกโก้ครับ
คือโมโกโก้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
บางกูเราต้องหายกาก้าให้เจอ
กาก้าหาย
กาก้าหาย ว่ากาก้าอีกตึงนึง เดี๋ยวกูไหม
เอ้ยตะกี้พี่เกอร์ตะกี้พี่เกอร์
เอาแม่ดิ
ไม่ใช่ชื่อสั้นกว่านั้น
เฮ้ยผมเอาตู้ลงนะฮัลโหลเอาตู้ลงนะ
เขาขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยตัวนี้
ได้ปืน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  ยิงเลยก่อน
โหลตี
อยู่ที่กูเล่นอยู่
เลข12 2แถว1
พี่บอลกูยืมมาเลยก่อนนะพี่บอล
ตามตัวนี้อยู่
เฮ้ยไอ้
แกกูต้องเปิดโปรนะ
กูตามตัวนี้มันจะให้พาไปหากาก้า
ไม่ไหวหรอก
ไม่ได้หรอก
เยอะ
อยู่ที่กู อยู่ที่กู
ตู้วางดาดฟ้านะฮัลโหลตู้วางดาดฟ้า
มึงหน่วงแน่วะ
กูกาก้าอยู่ตึกหนึ่งกูกาก้าอยู่ตึกหนึ่ง
ตามล่ากาก้า
ตามล่ากาก้าผู้ฆ่ายักษ์
เฮ้ยตัวแตกดาดฟ้าตัวนึง
เฮ้ย
ดาดฟ้ามี
ไม่เป็นไรเรื่องแค่แรง
แรมเซ็นแล้วเท่าไหร่วะไอ้ชั้นแรกนะกูพลังวัยรุ่น
ตามล่ากาก้าดิ
ตามล่าจิ้งจอกเก้าหาง
แทงอยู่ไหน
กูอยู่ตึกหนึ่งชั้นห้า
ดาดฟ้ามีอ่ะ
เฮ้ยมานี่มาตึกนี้หมดมาตึกนี้หมดไอ้กาก้าไอ้กาก้ายืนเอ๋ยอยู่กาก้ายืนเอ๋ยอยู่เร็ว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 เดี๋ยวยิงพร้อมกันเดี๋ยวยิงพร้อมกันเร็วเร็วเร็ว
รอไปกอง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงมาตรงกูให้หมดมารวมร่างกันนะหัวรถอ่ะหัวรถแตนเร็วหัวรถแตนอยู่เร็วหัวรถแตน
อยู่ไหน
เร็ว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 
แป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง
นับ1 ถึง 5แล้วเอาเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าให้มันเห็นลงก่อนลงหนึ่ง
ขยับขยับหน่อยขยับหน่อย
ไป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 กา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  ไปไปไป ไปเฮ้ยอย่าตามมาเกิดติดกัน พลังวัยรุ่น พลังวัยรุ่น ไปกูต้องเปิดกูต้องเปิด
แจ็คแจ็ค
แจ็คแจ็คแจ็ค
ไปชั้นสี่ชั้นสี่ไอ้โรสไอ้โรส
ชั้นสี่แจ็ค ชั้นสี่พี่ปอนพี่ปอนหน้ากูพี่ปอนอยู่ชั้นสี่
อันนี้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 กาก้าดิกาก้าดิเอาแม่ดิเอาแม่ดิมันโดนลงมันโดนลงมันโดนลง
เต็มยังอ่ะเต็มยังอ่ะ
ชั้นสอง
ถ้ายังไม่เต็มบอกกูว่ายังไม่เต็ม
ไหนวะ เอาเหี้ยโดนมันตามมาเป็นควายเหี้ย
ไอ้แหละไอ้แหละหน้ากูไอ้แหละ
เฮ้ยอันนี้อันนี้คนดึงคนดึงคนดึงปอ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  ตาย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  ไปดูวะ
โรสไอ้โรสไอ้โรส
กูได้กูได้กูได้ใครยิงได้ใครยิงได้
อย่าโดนอย่าโดนนะพี่บอลยิง
กูได้กูได้พี่บอลพี่บอล
ไม่
บอลมาชั้นพี่บอลมาชั้นสามผมอยู่สามบัคพี่บอลผมอยู่สามบัค สามบัค
อย่าโดนอย่าโดนขอร้อง
โอ้พระเจ้า
หายกาก้าหายกาก้าหายกาก้า
มา
ได้
ไม่ได้เลยเลยไม่ได้เลยเลยได้หัวตัว
อ้าวสรุปได้ไหมอ่ะ
ได้หัวตัวได้หัวตัวไม่ได้เลย
พี่ฟิวเก็บคนไว
เฮ้ยกาก้ายิงกูอยู่ หาเสียปืนมันหาเสียปืน
ตีมาตีมาตีมา
กาได้เลยวะ
พี่บอลเอาหัวตัวมายืมก่อนดิพี่บอล
กูใส่
ไอพี่ใส่หัวตัวโจ๊กเกอร์ไปก่อนดิ
ถนน
กาก้าอยู่ดาดฟ้า
ถนน
เออเอาหัวตัวนั้นมายืมมาดิ
น่าจะ
หัวตัว
เหี้ยเกมก็แบน
เอามายืมก่อน
ไอ้เหี้ยเกมก็แบนทีเอส
ในใจ
14อ่ะที่มันอะไร
เฮ้ยแม่
ที่นอน
เล่นตัวเหี้ยอะไรกันวะ
เฮ้ยไอ้ได้กินใครเนี่ยใคร ติดจังวะไอ้หนุ่มเนี่ย
อุ้ยพี่ชาย
กาก้าไปไหนวะเฮ้ย
แปะเล่นตัวอะไรแปะ
ตึกเล็กว่ะ
เฮ้ยแปะในตัวเจ้า
แต่ตะบ้าตึกนี้
ใช่เหรอไอ้หนู
มีคนวิ่งอยู่
เฮ้ยจะยิงหัว
นี่ไง
กูไม่ใส่
กูตามไปปาโตไอ้ปาโต
อยู่ในตู้อยู่ในตู้
กูตามไปเทียบ
เกอร์ไอเกอร์อยู่ไหนวะไอเกอร์ไปแล้วเหรอ
ประตูกูอยู่ไหนวะไอ้กี้ตัวมึงชื่ออะไร
ชื่อมาโก้
บอลอย่าบึ้งเลยนะอย่าบึ้งตบเขา
ไอเกอร์ เบอร์16วะ
14 14 14 14มันก็
เ 6 16 16
ไอ้หนูช่วยอยู่เนาะ
ไป
6 16
ไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหจะแตก
เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปตึงนึงไปตึงนึงอย่าไปตึง
เอ็ดแล้ว
ไปตึงนึงเขาเล่นไปแล้วเขาเล่นไปแล้ว
เออใช่
ใช่เหรอเกอร์เล่นเหรอ
หนวดเอง
ไปตึงนึงไปตึงนึง
แรกแรกแรก
ไปเอ้ย ไปตึงนี้ประมาณ4คนตึงนี้ประมาณ4คน
แตกแตกยิง
อยู่ตึกนึงอยู่ตึกนึงเล่นเอสแล้วเล่นเอสแล้วเหมือนกันผมก็เล่นเอสแล้ว
ที่ไหนวะกำลังไปเอ้ย
สอง
เฮ้ย
ขี้ติดโลก
แรงจังวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กูไล่อยู่กูไล่อยู่กูไล่อยู่
เก็บเจ้า
กูอยู่กับโกคูน่ะใครโกคูน่ะ
แตกแล้วกูได้
ไอ้แรกแตกเหรอ
ไอ้โนไอ้โนเก็บดิ
ไอ้ฟิวยิงแตก
ไอ้โนไอ้โนไอ้โนมา กูอยู่ชั้น3ไอ้กูอยู่มึงอยู่ไหนอะ
เอ็ดแรกเลยวะเอ็ดแรกเก่า
ไอเด
ไม่
อยู่ไหนอยู่ไหน
เพิ่งรอดูก่อนมาเอานะ
มันอยู่ด่านฟ้าเขาอยู่ด่านฟ้ากูปั่นอยู่
อันนี้มันแลหรือเอสแลวะเอสแลหรอ
เอ็นแลเอ็นแล
ไอ้โนกูพับหน้าจอแป๊บนึง
เก็บดีกว่ากูไม่อยากตบเขา
เร็วเขาอยู่ด่านฟ้า
เก็บเก็บ
ไม่ดิไม่ดิมีตู้มีตู้
เฮ้ยกูขึ้นไปแล้วกูได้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 ดันมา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 
เฮ้ยได้เอาเลย
ไหน
มาดันมาดันมามาโดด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 
แตกแตกแล้วตัวจะไหนพี่วะ
กูก่อนไร
แตก
ได้เลยได้เลย
ชนะฉันเอาไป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 ชั้นสี่ชั้นสี่สี่
สี่บันไดแดง
ดับบันไดแดงด้วยดับบันไดแดงด้วยเขาอยู่ดับฟ้าดับบันไดแดงด้วย
ขึ้นชั้น5แล้วขึ้นชั้น5แล้ว
ที่ไหนครับ
ตายตายตาย
แตกแตกแตกเลยเลยเลย
เจ็ดอะไรวะโอ้ยแล้วแล้วเก่าแล้วเก่าแล้วเก่าวันนี้
มันจริงมันจริงเฮ้ยเหลือ2 เอ็กเหลือ2 เอ็กเหลือ2เอ็กเอาเอ็กแรงลงอีกเอ็กแรงลงอีกกูดูกูดูนั่นไงตรงนี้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 
ไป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 
เอา
ได้ครบไปน่ะเอา
อยู่หน้ากูอยู่หน้ากูนี่อยู่หน้ากู
เอาดิดิดิเว้ยเอาดิดิ
เฮ้ยกูแตกเอสแรกกูแตก
เอายิงแล้วยิงยิง
แรกมาอยู่ชั้นแรกแรกมาอยู่ชั้นแรก
เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมแตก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 
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
สวยสวยเก็บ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 
กินไม่ได้กินไม่ได้
เฮ้ยไก่ไก่ไก่เห็นไหมน่ะไก่เฮ้ยเห็นไก่ไหม
อย่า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 เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กูได้หัวกูได้หัวกูได้หัว
ไอ้กี้
ได้ไหมแตกเลย
คุมก่อนคุมก่อนกูแดกขนมอยู่
แตกเลยเหรอ
ไอ้บอล
แรงใหม่ยังไม่ทันได้เล่นแตกเลยเหร
พี่บอลมานี่พี่บอลมาไหนตู้อยู่ชั้นไหนอะ
มีปืนวะ
ใครเก็บได้ปะ
ขึ้นมาดิ นี่อยู่นี่ชั้น4พี่บอล
มันดีแล้วมั้ง
ล้นอยู่หน้าพี่ฮัลโหล
กูว่าตายใจ
แตก
แล้วพี่บอลไปไหนอะ
ตายหนึ่ง
กูได้ยิงมึงกูตัดใจแล้วโกคูอ่ะเอ็แร่
เอาโหเหี้ยโอ้โหโดกันเองเหรอ
ไปโด
มันมีตัวหนึ่งวิ่งมาอยู่อ่ะบอก
มันมีไก่หรือมีโดกันเองเนี่ย
ไม่มันมีไก่ตัวหนึ่งวิ่งมาอยู่ตัวเหลืองๆอ่ะ
เดี๋ยวพวกเรามาตอนอยู่บน
เอาง่ายๆถ้าเกิดเล่นกันตั้งนาน ของไม่โดก็
ดูเซตใหญ่ไม่มีใครหาย
เออ
แล้วว่าแต่เอสแล
เราโดเราก็โดแต่แลกันนี่แลเก่า
เอสแลพี่อยู่กับใครอ่ะ
ไหน
ตู้อยู่ไหนอ่ะ
โอ้พระเจ้า
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนบอกมา
เอสแลเก่าเอสแลเก่า
อย่ายิง มานี่ดักเอ้ยมึงเอาได้
นอนดิหรอแม่ไอ้สัตว์ ขอดิ
ไหนวะ
แล้วปืนเอสแลเก่า ปืนเอสแล
กูได้ครบเซตครับกูได้ครบเซตของไม่รู้แต่กูได้ครบเซต
ใครได้หัวใครไม่ต้องใครได้ตัวใครได้ตัว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยว
ได้
ปวดตัวโจ๊กเกอร์เนี้ยนะ ปืนเนี้ยนะ
บาทแล้วให้10 บาทนาย
โอเค
มาดิ
โคตรสะใจเลย เฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไอ้
กูเอาเข้าคลัง
ไม่มีเลยอ่ะใส่แค่แพ้เก่า
แย่ครับฮาร์ตี้ บอกให้10 บาท
มีตู้มีตู้มีตู้
เลิกแล้วมั้งน้องสาว
โอ้โหบอกแค่
ไก่กาก้ากลัวเปล่า
เฮ้ย
มีแล้ว
น้องแตกไก่จีน้องแตกปืนอะไรไม่รู้สีแดงๆเนี่ย damage 500กว่าเนี่ย
100 กว่า
แล้ว damage 510เนี่ย เนี่ยปืนเนี่ยมาดูดิมาดู
มีด้วยเหรอ510อ่ะ
ไหนอ่ะ
500อ่ะ500เนี่ยอะไรไม่รู้
เป็นไรเก่า
เป็นแรกเก่า
จีน้ำมันแตก
เลยเอาเลยเอาเลย
พี่ก็นั่งเล่นเอสแรกเก่า
โอ้พระเจ้า
มันยอดมาก
โอ้พระเจ้า
ฝากตัวหนึ่ง
แกนกู
กลัวเปล่าไก่กาก้า
ลักกี้เพื่อนเลย มียืนสอง
2x เจอพลังไฟ
ผมคือคุ้มกัน
2x เจอพลังวัยรุ่น
2x โดนกูตายบันไดแดง
ไม่มี
มานี่มานี่มานี่มา
เจ๊ไก่ให้หมดเจ๊ไก่ให้หมดเจ๊ไก่แล้วดีเจ๊ไก่แล้ว
โอ้นาย เยี่ยมเต็มเลยเวทเลย เพื่อแม็กมาหน่อยเดี๋ยวกูไม่ทำแม็กมาหรอกเพื่อน
ที่ไหนดีวะ
เดี๋ยวต้องมาถอนอีกแล้วละ
ยิงกูเดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูบอกเลยคนอย่างนี้มึงเจอกูแน่
พลังไอ้แก่
ได้ครบหมดใช่ไหมยกเว้นปืนไอ้แจ็ค
ได้แค่หัวได้แค่หัว
หัวเอสแรกกูหาย
ได้แค่หัวอย่างเดียว
เฮ้ยไม่แบบนึงขอถามก่อนหัวแรกกูอยู่ไหนหัวแรกกูอยู่ไหนกูยิงตาย
ไม่รู้เลย
หัวเอสแรกตัวแรกกูหาย
ไอ้ยี่ตายตัว
หัวแรกูอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวเส้นใหญ่ๆดิสไปก่อนดิ
โอเคมันจริงโอเคมันจริง
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ดิสก่อนก็ได้
เร็วเร็ว
หัวแรกอยู่ไหนอ่ะเอาจริงๆตอนนี้ขาดหัวแรกไอ้นั่นอ่ะไอ้
ตู้ใครอยู่ชั้นสี่บ้างอ่ะ
ไม่ใช่กูอยากรู้ว่าทำไมเอแรทำไมเราไม่ได้ครบอ่ะ
ไม่รู้
แชมป์
ฮะ
ว่างยัง
ว่างแล้วเสร็จแล้วเหรอ